ผมมีแขกรับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ <laughs>
เราพาแม่มาเล่นด้วยนะครับ
เกมอะไรเหรอ
ไม่ครับครับแม่
มาครับคืออะไรอ่ะ
ไม่ครับก็คือของที่มันเป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะ
แล้วมาทำอะไรอ่ะ
ก็มาสร้างไงคะ
สร้างอะไรเหรอ
แล้วมันก็สร้างค่ะ มันสร้าง มันทำให้มันเล่นได้หลายอย่าง สร้างอะไรก็ได้ที่มันเป็นสี่เหลี่ยม มันจะเป็นสี่เหลี่ยมหมดเลย
เหรอทำให้ดูหน่อยเด
แม่อยากได้อะไร เดี๋ยวหนูสร้างบ้านให้แม่ดีกว่า แม่อยากได้บ้านสี
อยากได้ห้องนอนดีกว่า
มันก็เป็นบ้านเหมือนกันนั่นแหละค่ะ เอาสีอะไรคะ
สีชมพู
โอเค สร้างที่ไหนดีคะ
สร้างที่บ้าน
และเอาบ้านอยู่ตรงไหนคะ
ตรงใกล้ๆทะเล
ใกล้ๆทะเลใกล้ๆน้ำ งั้นไม่เอาดีกว่า เอ๊ะเอะอยู่ไหนเนี่ย บ้านใกล้ๆน้ำ วันนี้เราอาจจะเงียบหน่อยนะคะ เพราะคุณแม่มา เราจะเงียบกิ๊บ แม่ขาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เอาบ้านหลังสีชมพูให้ใช่ไหมคะ ชูอ่อนชูเข้ม พูอ่อนพูเข้มคะ
ผู้อ่อนค่ะสีพาสเทล
ไม่พัดเทลค่ะ มีแต่พัดแรง อยู่บ้านเดียวกับหนูไหมคะ อยู่กับเด็กดื้อไหมคะ
มามาแยกแยกเลยแยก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 
<laughs>
ฉันไม่อยากอยู่กับเธอเธอเด้อ
เอาบ้านกว้างแค่ไหนดีคะคุณแม่
อยู่ได้สามคนนะคะ
อะ ไหนบอกว่าตัวเองอยู่คนเดียวไงคะ
เผื่อคนอื่นมาอยู่ด้วยไง
ได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ เราเนี่ยจะไม่ให้ใครดูคนค่ะ คนที่วันนี้นะคะ เราก็เพิ่งทำคลิปเป็นครั้งที่สองสามครั้งที่สามค่ะ ยังไม่มีใครมากดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ เลยนะคะ
ก็เธอพูดไม่ดีเขาจะมาแชร์ล่ะ
พูดได้ยังไงคะคุณแม่ ลูกหมาไม่เข้าใจค่ะ คุณแม่คะ คุณแม่คะ
ค่ะ
ลูกหมาไม่เข้าใจว่าลูกหมาพูดไม่ดียังไงคะ
พูดไม่รู้เรื่องอะค่ะไม่ได้พูดไม่ดี เราพูดให้รู้เรื่องนะคะอย่าพูดต้องๆคนเดียวอื่นก็รำคาญเขาไม่อยากจะดูหรอกค่ะเราพูดไม่มีประโยชน์ไม่สาระนะคะคนโลก
แต่แต่แต่ลูกหมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้พูดไม่ดีนะคะ
พูดไม่รู้เรื่องนะคะลูกไม่ได้พูดไม่ดีพูดไม่รู้เรื่องนะจ๊ะ
ค่ะ คุณแม่คะ คุณแม่จะออกแนวบ้านแบบไหนดีคะ
เออเอาแบบว่าทรงไทย
ทำไม่เป็นค่ะ
ถามทำไมคะ
ไม่รู้สิคะ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นกระจกนะคะ ไม่เท่ากัน <laughs> เอากระจกเป็นแบบแบบนี้หรือว่าแบบนี้คะ เอาแบบไหนคะ
แบบนี้ค่ะแบบนี้
เอาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แบบนี้แบบนี้
แบบนี้เหรอ ต่อยากนะ แม่แบบนี้ใช่ เอามีชั้นเดียวนะคะ
ค่ะ
หรือว่ามีสองชั้น
สองชั้นค่ะ
หนูขออยู่ชั้นที่สอง แม่อยู่ชั้นหนึ่งนะคะ โอเคไหมคะ
โอเค
part นี้นะคะ เราจะเงียบกริบนิดนึงนะ เราจะทำคลิปเนี่ยไม่เกินสิบห้านาที คุณแม่คะ ขอถามเหตุผลหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมคุณแม่เนี่ยชอบสีชมพูคะ
ไม่มีเหตุผลค่ะชอบเฉยๆ
ชอบเฉยๆไม่ได้ค่ะ ต้องบอกเหตุผลด้วยค่ะ อาจคลิปนี้นะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึง คุณแม่ค่ะ บ้านแบบนี้สวยไหมคะ แบบนี้ค่ะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ
สวยค่ะ
เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันเลยนะคะ ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ คุณแม่ โอเคไหมคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วหมูมาจากไหนคะ หมูเนี่ย และนี่ก็เป็นแบบนี้เลยแค่โอเคค่ะ หมูมาจากไหนจ๊ะเอ้ยหมู นี่นะคะ เรากับดักหมูที่เลี้ยวเดี๋ยวค่อยมาทำต่อได้ไหมคะ พรุ่งนี้ค่ะ part นี้ขอจบไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกด subscribe ด้วยค่ะ จุ๊บจุ๊บ
<laughs> สับตะไคร้เป็นไง